สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มีเมนูมาแนะนำนำเสนอเกี่ยวกับเมนูวันนี้นะครับ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำตก นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่น้ำตก นะครับ เส้นหมี่น้ำตก นะครับ มี เส้นหมี่ต้องเป็นเส้นหมี่ไวๆนะครับต้องเป็นเส้นหมี่ไวๆเพราะว่าเป็นเส้นหมี่ที่ เหนียวนุ่มอร่อยนะครับ ถ้าใครลองซื้อมาทำทานนะจะได้รู้ว่าเป็นเส้นหมี่ที่ว่าอร่อยจริงๆนะครับ แล้วอีกอย่างนึงอันนี้ก็ มีอีกนะก็คือยำคอหมูย่างนะครับ ผมที่ชอบกินมากเลย นะครับกินกับก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เนื้อน้ำตกนะครับ นี่ยำคอหมูย่างนะครับ เราให้เพื่อนได้เห็นกันชัดๆใกล้ๆอีกทีนะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว เส้น หมี่ไวๆ นะครับใช้จากเส้นหมี่ไวๆเนื้อน้ำตกนะครับ เครื่องปรุงเราก็จะปรุงเส้นข้าวเหนียวครับ ก็จะเป็นมีลูกชิ้นเนื้อนะครับ มีผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดนะครับ ใส่รวมกันนะครับ มีใบโหระพา นะครับใบโหระพาแล้วก็มี มะระนะครับซอยๆๆลงไปด้วย ครับอันนี้ก็อีกอันนึงนะครับก็คือ ยำคอหมูย่างนะครับยำคอหมูย่างที่ว่าเป็นอาหารวันนี้ที่เราจะมาชิมดูว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นหมี่ไวๆน้ำตกนะครับ ไปชิมน้ำก่อนนะครับว่าอร่อยไหม ใครอยากชิมก็ปรุงเผ็ด ปรุงหวานปรุงเค็มปรุงเปรี้ยวได้ตามอัธยาศัยนะครับ อร่อยครับ อร่อยครับอร่อยมาก นี่เป็นยำคอหมูย่างเลย อร่อยครับอร่อย อร่อยครับ